เป็นประเด็นฮอตสุดๆค่ะที่ต้องเกาะกระแสอย่างต่อเนื่องเพราะตั้งแต่มีข่าวเลิกกับสาวเพนมาได้สักพักหลายคนก็ยังสงสัยว่าความจริงแล้วเนี่ยโดมปกรณ์ลัมเป็นคนตัดสายสัมพันธ์รักกับเธอจริงหรือไม่ล่าสุดโดมก็ออกมายืนยันนะคะว่าเป็นเรื่องจริงพร้อมปัดน้องจูนที่เล่นโฆษณาด้วยกันเป็นมือที่สามค่ะ
ที่จะช่วย
จริงๆก็เราก็เลิกกันมาพักหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นพี่น้องกันยังคุยกันยังปรึกษากันรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ครับ
รักษาให้โลกของเรานั้นสวยงามมากยิ่งขึ้นมีรถสวยๆขับแล้วนะคะก็ต้องรักษาโลกใบนี้ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เลิกกันประมาณกี่เดือนกี่ระยะเวลาเท่าไหร่ละ
และภายในงานของเรานะคะคุณจะได้พบกับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะง่ายๆเบาๆนะคะกับ Nissan Easy Pay เพียงแค่สี่พันสองร้อยยี่สิบสองบาทต่อเดือนค่ะ
ผมไม่แน่ใจเรื่องระยะเวลานะครับแต่ก็ประมาณพักหนึ่งครับ มันก็มีหลายเรื่องอะครับแต่ว่า จริงๆก็อยากให้ผมเล่าเลยเนาะผมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่
ดาวน์ต่ำเริ่มต้นที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะและผ่อนนานสูงสุดถึง
ที่มันรุนแรงอะไรเพียงแต่ว่าผมกับน้องเนี่ยบางทีช่วงหลังห่างกันด้วยโดมทำงานเยอะด้วย
แปดสิบสี่เดือนค่ะ
เวลาที่จะปรับความเข้าใจกันก็ไม่ค่อยมีมือที่สามไม่มีเลยครับผมยืนยันครับเพ้นไปงานวันเกิดจริง
ที่สำคัญที่สุด หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ และวันอาทิตย์อีกด้วยค่ะโดยเราจะมีการ Test Drive กันทุกวันเลย
เราไปกันอาจจะมีที่เรา ทะเลาะกันบ้างแต่ไม่ได้มีเหตุการณ์วีนหรือว่า
ในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลาสิบแปดนาฬิกานั่นเองค่ะส่วนในส่วนของกิจกรรมนะคะก็จะมีตั้งแต่เวลา
โวยวายอย่างที่ทุกคนพูดนะครับ หรือว่าเพ้นเมาหรือเหวี่ยงอะไรแบบนี้ไม่ได้มีแน่นอนนะครับ
โพสต์บนทวิตว่าเป็นเพราะว่าโดมมีคนใหม่
สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลายี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
แล้วโดมอะไรนะครับ
โดยในแต่ละวันนะคะก็จะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ
ผมว่าเขาไม่ได้ทวีตอย่างนั้นนะครับ
ข้อเสนอพิเศษการ Test Drive นะคะ
เขาทวีตแค่ว่าให้มาถามผม เอง
อีกด้วยค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมีมินิ
น้องที่เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมน้องจูน
ไม่มีเลยพี่
คอนเสิร์ตจากอี
อันนี้เป็นน้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ที ซี และพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นคิวของ Armchair และในวันอาทิตย์ก็จะเป็นคิวของ
ถ่ายร่วมกันมีการแลกพินบีบีกันจริง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้
Room สามสิบเก้าด้วยค่ะทุกคนก็สามารถที่จะ
อะไรเลยเพ้นก็รู้อยู่
มีข่าวว่าน้องไปที่งานวันเกิดโดมด้วยเหมือนกัน
ครับไม่มีเลย ผมรู้ตั้งแต่ต้นน้องเขาเขาแล้วเขาก็ไม่เป็นมือที่สามอย่างชัดเจนแน่นอน เพราะว่าน้องเขามีแฟนอย่างชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมครับ ผมมองเขาเป็นน้องเลย
มีอาการ hurt บ้างหรือเปล่า
โดมเหรอครับ มันก็ธรรมดาอยู่แล้วครับ ที่อยู่ดีผมรู้จัก คบกันมาสองปีแล้วอยู่ดีเขาหายไป มันก็แปลกๆอยู่แล้วครับ
แม้ว่าจะเลิกรากันแล้ว แต่หนุ่มโดมก็บอกว่าจะไปแสดงความยินดีกับสาวเพนในวันรับปริญญาอย่างแน่นอน
Insert insert
ผมไปครับ เพราะว่าผมเตรียมทุกอย่างไว้แล้วล็อกคิวไว้แล้วก็ยังไปอยู่ เพราะมันเป็นงาน ผมว่าในชีวิตเขาก็มีครั้งเดียว แล้วเรารู้จักกันมามีความรู้สึกดีดีๆกันมาสองปีเนี่ย ยังไงก็ต้องไปครับ
โดมครับเตรียมอะไรไว้ให้น้องครับผม
อะไรนะครับ
แต่
ก็มีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวบอก
เราเปิดใจให้ผู้หญิงคนใหม่บ้างหรือเปล่าครับพี่โดมครับตอนนี้
ผมไม่อยากมีแฟนอีกสักพักครับผมพูดตรงๆเลยครับเพราะว่าผมว่ามันก็เหมือนกับเห็นแก่ตัวนิดนึงนะผมไม่อยากจะตอบให้ดูหล่อแบบโอ้โหพระเอกอะไรแต่ว่าผมไม่มีเวลา ผมไม่มีเวลาจริงๆ ผมกับเพนปัญหาส่วนใหญ่เลย เรื่องนี้ก็คือเพราะไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าจะจะคบใครอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องทำตัวเองให้มีเวลามากกว่านี้ก่อน
มารอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะว่าสาวหวานใจคนใหม่ของหนุ่มโดมเนี่ยจะเป็นใคร จะใช่กัญญาไรวินหรือไม่
โอ๊ปส์
ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
อย่าบอกสิ